อย่าลืมกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะありがとう
อุโมงค์ต้นไม้เห็นไหมพอเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ลูก นี่นี่ออกมาก็เป็นแบบนี้ลูกโอ้ยอุโมงค์ต้นไม้เยอะเลยนี่อ่ะ เขียวไปหมดเลยลูก
กังปะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นะจะพาขึ้นมาดูจุดชมวิวข้างบนนี่ค่ะเห็นไหม แปลกเลยเนาะ นี่อยู่ในจังหวัดชิบะนะคะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโยโกฮาม่า อืม ไปเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนกัน
ใครก็ เห็นมีใครก็ต้องต้อง
หืม
ต้องต้องไปไว้ที่นี่สิมีเป็นเส้นช่างอ่ะเส้นช่างเมื่อก่อนไม่มีใช่ไหม
อืม
เนี่ย อิงอิงอะไรนะอินทบัตเนาะ อิงเปิงอ่ะอิงเปิง ใหญ่ๆเลยเนี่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 ย
เพราะแว่นถามว่าแค่นี้พอไหม
ให้คนตกปลาก็มีนะทีนี้
เอ้ย
อ่ะ
อืม
คอยเยอะๆเลยนะ
เออมีคนมาตกปลาด้วย โน่นค่ะโยโกฮาม่าอยู่ฝั่งโน้น ต้องขึ้นทาง
โยโกฮาม่า
ต้องขึ้นในนี่ไปใต้ดิน เออ ไปรีบขึ้นไปข้างบนกันแล้วเดี๋ยวลง จีจีซักแล้ว โอ้โลคือแล้วไป เอออ่ะมีหมาด้วยอ่ะ มีพี่จีด้วยลูก
มีพี่อะไรนะครับน่าจะละ
มีหมาด้วย
น่าจะน่าจะเขาจะไม่เขาจะไม่ใช่หรอ
มาถ่ายรูปนะ
ฮ่าฮ่า หนึ่งสองสาม はいโอเค
อ่ะมา ถ่ายรูป นี่มีรถบ้านด้วย
ฮะ
รถบ้าน รถแบบว่าที่เขาขับไปเที่ยวแล้วก็พ่อถ่ายให้ให้คุณลุงป้าดูดิ เนี่ยรถแบบเนี้ย ขับไปแล้วก็จอดนอนได้เลย
ได้
นะ แต่รถแบบนี้ก็แพงเหมือนกันนะ
แพงนะแคมปิ้ง
เออ camping car
よーし。あー、頑張ったね。